พงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องขอขอบกราบขอบพระคุณ แม่ทองแล้วก็พี่มายที่น่ารักนะครับ วันนี้ สนับสนุนนะครับ ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ วันนี้ขอให้แม่ทองพี่มาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นลูกชิ้นที่จะแจกนะครับ วันนี้เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ทองพี่มายที่น่ารักนะครับ วันนี้สนับสนุนนะครับ ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ วันนี้ขอให้ แม่พี่มายนะครับ แม่ทองพี่มายนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณ ครับนี่ก็เป็นลูกชิ้นที่เราจะแจกนะครับ วันนี้เราแจกลูกชิ้นปลานะครับ มีสามอย่างนะครับ มีลูกชิ้นปลานุ่มนะครับ ไส้กรอกนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลากรอบนะครับ วันนี้เราแจกทั้งหมด รวมกันสามอย่างเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแจกกัน มาเลยครับ คนละชุดแจกฟรีครับหยิบเลย คนละชุดคนละชุดครับ แจกฟรีครับฟรีครับ ครับ หยิบได้เลยครับ ครับ ครับคนละชุดครับ เดินมาได้เลยครับ ได้กินทุกคนครับ หยิบได้เลยครับ ครับ ไม่ต้องกลัวครับ กลัวไม่ได้กินนะครับ
ได้ไหมอ่ะ หลานสองบ้านสองคน
หยิบได้เลยนะครับ ยายครับ
ขอฝากขายด้วยชุดหนึ่ง
ครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับคนละชุดครับ ครับ เดินเลยคนละชุดครับ อายไม่ได้กินครับ โอเคครับ ครับ ครับ มาเลยครับหยิบเลย ชิ้นปลาได้เลยครับมาเอาได้เลย มาเลยครับคนละชุดเอาเป็นไรร้องให้ลูกชิ้นปลาครับ เหลือหนึ่งชุดครับ โอเคเอา เอาไปไปโอเคโอเคครับครับ วันนี้ผมขอกราบขอบพระคุณแม่ทองพี่มายที่น่ารักนะครับ วันนี้ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ ขอให้แม่ให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ